เคยสงสัยไหมครับว่า อาวุธแบบไหนที่ยิงทีเดียวแผ่นดินสะเทือน จนศัตรูต้องหยุดหายใจไปชั่วขณะครับ บอกเลยว่าปืนใหญ่บางกระบอกไม่ได้มีไว้แค่ยิงไกล แต่มันถูกสร้างมาเพื่อข่มขวัญ และทำลายทุกอย่างในรัศมีครับ ว่ากันว่าแค่ได้ยินเสียงมันศัตรูก็รู้ทันทีว่าเกมนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ เพราะนี่คือ 2S7 Pion ปืนใหญ่ยักษ์แรงสั่นสะเทือนระดับวันสิ้นโลก แต่เดี๋ยวก่อนครับ หลายคนอาจคิดว่าปืนใหญ่ก็เหมือนเหมือนกัน ยิงแรง ยิงไกลใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณได้รู้ว่า 2S7 Pion ยิงกระสุนอะไรได้บ้าง และมันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสงครามระดับนิวเคลียร์ รับรองว่าคุณจะอยากดูต่อจนจบครับ 2S7 Pion เป็นปืนใหญ่อัตจรของสหภาพโซเวียต ขนาดลำกล้องมหึมา 203 มิลลิเมตร ใหญ่จนคนยืนข้างๆ ดูตัวเล็กไปเลยครับ ตัวรถใช้แชสซีแบบสายพาน เคลื่อนที่ได้เองไม่ต้องลาก ไม่ต้องตั้งฐานนาน ยิงเสร็จเคลื่อนที่ทันที เพื่อลดโอกาสโดนยิงสวนครับ ระยะยิงไกลมาก กระสุนธรรมดายิงได้ประมาณ 37 กิโลเมตร กระสุนพิเศษยิงไกลได้เกือบ 50 กิโลเมตรครับ และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันสามารถยิงกระสุนหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีได้จริงครับ นี่ไม่ใช่แค่ปืนใหญ่ธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือสงครามสำหรับวันแตกหักครับ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ทุกครั้งที่ยิง แรงสะท้อนมันรุนแรงมาก จนต้องมีใบมีดเหล็กด้านหลังปักลงดินเพื่อพยุงรถไม่ให้กระเด็นครับ เสียงยิงดังสนั่นจนคนในพื้นที่รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหว และเป้าหมายที่โดนไม่ใช่แค่พัง แต่คือหายไปจากแผนที่ครับ ยิ่งไปกว่านั้น 2S7 Pion ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อยิงถี่ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อยิงน้อยแต่หนักมาก เน้นทำลายฐานบัญชาการ สนามบิน คลังอาวุธ หรือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของศัตรูครับ นี่แหละครับ 2S7 Pion ปืนใหญ่ยักษ์ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อโชว์ แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนทิศทางของสงครามทั้งสนามครับ ลองจินตนาการดูครับว่า ถ้าคุณเป็นฝ่ายตรงข้าม แค่ได้ยินเสียงยิงของ 2S7 Pion ดังขึ้นจากระยะไกล คุณจะเลือกสู้ต่อหรือถอนกำลังครับ และคุณล่ะครับ คิดว่าอาวุธแบบนี้ควรมีไว้เพื่อป้องปราม หรือไม่ควรมีตั้งแต่แรกครับ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ